สวัสดีทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำน้ำยาล้างจานนะทุกคน ใส่ F24 นะทุกคน อันนี้ก็คือเราซื้อมาจากทาง ลาซาด้า นะทุกคน ก็คือเราจะอ่านตามขั้นตอนนะทุกคน มันจะมีขั้นตอนอยู่ในถุง แล้วก็ใส่หัวเชื้อนะทุกคน หัวเชื้ออันนี้ N70 ถุงค่อนข้างหนานะทุกคน ถือว่าแบบว่าเขาแพ็คมาดีทีเดียวแหละ เพราะว่าเขาใส่เหมือนกันกระแทกอะไรเงี้ย ก็คือแบบว่าตอนเปิดถุงก็คือไม่ได้มีอะไรแบบรั่วหรือว่าโดนกระแทกจนแตกออกมาอะไรเงี้ย ก็คือแบบว่าทุกอย่างก็คือยังอยู่สมบูรณ์แบบดี กล่องอาจจะแบบบุบไปบ้าง แล้วเราก็ทำการผสมนะทุกคน กวนให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวเลยนะทุกคน ขั้นตอนนี้ก็คือมันก็ต้องกวนก่อนจะใส่น้ำใช่ไหม เสร็จแล้วก็ค่อยๆใส่น้ำทีหลัง แต่ว่าต้องกวนอันนี้ให้เข้ากันก่อน เดี๋ยวอันนี้เราจะแบบว่าเอาไปลง แบบว่าในช่อง DIY นะ ก็ช่องนี้ก็คือรวมๆอีกเหมือนเดิม เนี่ยคือกวนไปเรื่อยๆเลยทุกคน กวนกวนจนแบบว่าไม่ มันไม่ได้แยกตัวกันเป็นชั้นๆ กวนจนมันรวมเป็นเนื้อเดียวกัน แต่ว่ามันจะมีความข้นหนืดนะทุกคน มันจะถ้าแบบภาษาใต้เรียกว่ามันแค้นเนี่ยนะ มันจะข้นๆ มันจะน้ำแค้นแล้วก็แบบเริ่มเหนียวใช่ไหม ก็คือเดี๋ยวพอเริ่มแบบเข้ากันดีอ่ะ ไม่มีน้ำใสแยกแล้วเราก็คือจะเติมน้ำเปล่าลงไป อันเนี้ยเราถ่ายก่อนใช่ไหมแล้วค่อยมาอัด เราทำไม้ ไม่ใช่ไม้สิ เราทำตะหลิวอ่ะ พังไปอันนึง อันนี้แหละ อันนี้มันหัก ทุกคนดูเลย <laughs> หักดังโป๊ะ มันเป็นตะหลิวที่เราเอาไว้ มันเป็นช้อนแบบตักน้ำซุปอะ เวลากินสุกี้อะไรพวกนั้นนะ <laughs> ซื้อมาวันแรกก็แบบเสียชีวิตเลย คือแบบว่าเรา ซื้อมาแล้วก็คือแบบมันได้ใช้พอดีอะไรเงี้ย เอาของใหม่มากวนอะไรเงี้ย อันนี้เราก็ค่อยเติมน้ำลงไปนะทุกคน เติมลงไปทีละ1ลิตร แล้วก็กวน กวนต่อไปเรื่อยๆ กวนไปจนแบบมันละลาย แล้วก็คือค่อยๆเติมน้ำทีหลัง อันนี้ก็คือต้องเติมน้ำแล้วเราก็กวนก่อนนะทุกคน ไม่แน่ใจว่าเสียงจะดังไปหรือเปล่านะ หรือว่ามันจะแบบว่าออกแนวก้องๆหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปตัดเสียงรบกวน ทีหลังนะ เดี๋ยวไปตัดเสียงรบกวนทีหลัง อันนี้ก็คนไปเรื่อยๆเลย โคเลเลย กวนกวนกวนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราเปลี่ยนไม้ดีกว่าเนาะ อันนี้เป็นแบบ ของกระทะเนาะ ไม้แบบว่าไม้พายเราทำกับข้าว เราก็เอามากวนอันนี้ละกัน มันก็ล้างเอาไปใช้ได้แหละ แบบว่า ค่อยแช่น้ำอะไรเงี้ย ค่อยล้างให้นานๆ นี่ก็คือแบบว่าทำให้มันแตกตัวนะทุกคน ก็คือแบบว่าให้มันละลาย พอมันละลายแล้วก็คือเดี๋ยวค่อยเติมน้ำลงไปเรื่อยๆ ต้องกวนไปเรื่อยๆ ช่องนี้เราจะเป็นคน ตัดต่อแล้วก็พากย์เสียงนะ แต่ว่าแบบว่า เราแบบว่าถ่ายคลิปไปนานแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้ตัดต่อลงนะ ก็คือแบบว่าเคยไปตัดต่อแล้ว แต่ว่าอันนู้นก็คือยังไม่ได้พากย์เสียง ยังไม่มีความกล้าพอตอนนั้นนะ คือแล้วก็ตัดลงแบบเร็วๆใช่ไหม ก็คือไม่กี่นาทีอะลงแบบว่าทำให้มันเป็นแบบเร็วขึ้นวิดีโอแบบ มันก็คือไม่ได้แบบ สาระหาก็ไม่ค่อยได้นะ เพราะว่าแบบมันเร็วเกินไปอะไรเงี้ย ส่วนนี้ก็คือเราก็พากย์อย่างจริงจัง ก็คือแบบว่าทำไปจนเสร็จ แล้วก็ รวมๆคลิปนี้ก็ประมาณ 15 นาทีนะ 15.47 ก็ถือว่า 15 นาทีเกือบ 16 นาทีใช่ไหม อันนี้น้ำเริ่มใสแล้ว เพราะว่าเราก็คนเป็นเวลานานนะ แล้วเราก็มาถ่ายต่อ เพราะว่า ถ้าถ่ายไปตลอดความจำเครื่องก็คงไม่พอ โทรศัพท์เรามันคือไม่ได้ความจำเยอะใช่ไหม แล้วก็คือช่วงนั้นก็คือแบบว่าถ่ายหลายอย่าง แต่ก็คือแบบต้องเก็บไว้อะ ไฟล์หลายๆอย่างต้องเก็บไว้ มันก็ลบไม่ได้ใช่ไหมก็แบบว่าถ่ายแล้วก็พักแล้วก็กวนก่อนกวนกวนกวนไปเวลานานอ่ะ แล้วก็ค่อยมาถ่ายต่อ อันนี้คือถ่าย มันเริ่มน้ำใสละ คือกล้องก็ไม่ได้ใช้ ที่ตั้งนะตอนนั้นอะแบบว่าเริ่ม ถ่ายเป็นคลิปแรกๆเลย แล้วก็คือแบบ ไม่มีที่ตั้งกล้อง ไม่มีขาตั้งกล้อง ก็คือถืออันนี้เพื่อนต้องเป็นคนถือ เนี่ยคนไปเรื่อยพอเนี้ยน้ำมันเริ่มใสแล้วนะ ไอ้ตรงนั้นนะมันหายไปหมดแล้วที่เป็นแบบเล็กๆหรือว่าเป็นที่แยกชั้นไขมันอะ พอมันหายปุ๊บเราก็ใส่น้ำเพิ่มไปเลย อันนี้เราใช้น้ำได้น้ำประมาณ5ลิตรนะทุกคน ประมาณ5จริงๆอันนี้ได้8ลิตรถึง ประมาณ8ลิตรทั้งหมดอะประมาณ8ลิตร แล้วก็คือแบบกวนไปก่อนแล้วเราก็ไปผสมอีกทีหนึ่ง เพิ่มน้ำไปเรื่อยๆจนครบจำนวนอะ คือตามสูตรที่เขาให้มาเราก็แค่ใส่ตามที่เขาบอกนะทุกคน เพราะว่ามันจะได้ เขาเรียกว่าน้ำยาที่ได้คุณภาพ ถูกต้องนะ ถ้าแบบว่าเราใส่น้ำเกินหรือน้ำน้อยเกินไป เราก็จะได้แบบ คนละแบบกับที่เขา อันนี้คือเขาคิดสูตรมาแล้ว สามารถใส่น้ำได้มากแค่ไหน เติมน้ำหอมนะทุกคน อันนี้เราเติมน้ำไปเรื่อยๆ แล้วก็คืออันนี้เรากวน แล้วก็แบบว่า ทีนี้เราก็เติมน้ำหอม แล้วเราก็แบบว่า คนให้เข้ากัน น้ำหอมนี้น่าจะเป็นกลิ่นมะนาวนะ เรารู้สึกอะ ก็คือให้ความรู้สึกแบบมันสะอาดอะไรแบบเนี้ย เติมน้ำหอมแล้วก็แบบว่า แล้วก็คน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 ให้เข้ากัน อันนี้เราเติมผงข้นนะทุกคน ผงข้นน่ะเราจะทำการใส่ เราแกะถุงแล้วเราก็ใส่ทีละ เราใส่แล้วเราก็กวน เราใส่แล้วก็กวน เราก็ค่อยๆใส่ไปทีละนิดนะทุกคน ก็คือกวนไปเรื่อยๆแบบจนมันละลายเข้ากันดีอ่ะ ค่อยๆใส่ลงไปค่อยๆใส่ลงไปทีละนิดแล้วก็กวนจนมันเป็นเนื้อเดียวกับน้ำจนแบบว่าทั้งหมดอะส่วนผสมของมันละลายใช่ไหม อันเนี้ยเราก็ค่อยๆเทใส่ลงไปนะ คือเราต้องกวนอันเนี้ยพอหลังจากใส่หมดแล้วใช่ไหมเราก็กวนต่อไปกวนต่อไปจนมันหนืดนะทุกคน มันจะมีความแบบสู้ไม้พายเราจะรู้สึกว่ามันแบบ จากที่เป็นน้ำความหนาแน่นน้อยอ่ะมันเริ่มแบบมีความแบบหนาแน่นมากขึ้นอะไรเงี้ย คืออันนี้ไม่ได้ใช้น้ำร้อนหรืออะไรก็คือ ปกติ ใช้น้ำเปล่าทั้งหมดนะทุกคน ก็คือตอนเราเติมน้ำเข้าไปเติมไปเรื่อยๆเติมไปเรื่อยๆ อันนี้คือมันเริ่มหนืดนะทุกคนแต่ว่ายังคนต่อไปนะทุกคน คือมันจะได้มีคุณภาพเวลาเราใช้นะทุกคนถ้ามันเป็นน้ำมากเกินไปเวลาเราเทแบบในฟองน้ำอะไรเงี้ยมันก็หกนะทุกคน มันก็ไม่ได้แบบว่ามันต้องให้เป็นหนืดๆนิดนึง คนต่อไปเรื่อยๆนะทุกคน เมื่อกี้หน้าจอมันมืดไปเราก็เลยแบบว่าต้องอัดใหม่ อันนี้มันก็ มันดีนะทุกคนในส่วน CapCut อ่ะเราใช้ที่อัดเสียงใน CapCut ใช่ไหมมันมี ต้องปล่อยให้รถผ่านไปก่อน มันมีตัวอัดเสียง ที่สามารถ ให้ไมค์อ่ะไมค์ปกติมันจะมี 100% ใช่ไหมอันนี้ก็คือให้เพิ่มความดังที่สามารถรับเสียงเข้าไปได้เป็น 200% อ่ะ แล้วว่ามันก็ดีนะ ในส่วนเนี้ยก็คือเป็นสีผสมอาหารนะทุกคนเราทำการผสมน้ำก่อน แล้วค่อยๆเทผสมลงไปนะทุกคนแล้วเราก็จะคนนะทุกคน คนจนมันเข้ากันนะทุกคน สังเกตฟองยังเป็นสีขาวนะก็คือแบบว่าในส่วนพอเราใส่ผงข้นอ่ะ มันจะเป็นฟองนะทุกคน เพราะเราต้องกวนแบบแรงๆให้ผงข้นมันหนืดมันก็เกิดฟองขึ้นมาเล็กน้อยใช่ไหม อันนี้ฟองพวกนี้ถ้าเรากรอกใส่ขวดอ่ะมันจะ ทำให้แบบว่า มันเป็นฟองแล้วมันล้นมันไม่เต็มใช่ไหมมันไม่ได้เป็นฟองมันไม่ได้เป็นน้ำจริง พอมันก็ไม่เยอะอ่ะ พอฟองลดอ่ะฟองยุบอ่ะอันนี้เราก็เลยคนไปก่อนคนคนคนเสร็จแล้วก็คือ มันหนืดแล้วแล้วก็มันก็คือผสมสีเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็คือต้องรอนะ อันนี้เรายังคนก่อนนะ คนจนกว่าจะเดี๋ยวพอ เพราะว่าเรายังเติมไม่หมด เราก็ต้องค่อยๆเติม พอสมน้ำเข้าไปความหนืดมันก็ต้องน้อยลง เราก็ต้องยังต้องคนนะ คนเพื่อให้มีความหนืด น้ำเนี้ยคือเป็นน้ำที่เราผสม สีผสมอาหารนะทุกคน จะไม่ใส่ก็ได้นะ จะใช้เป็นสีขาวก็ได้ เพราะว่า แต่ว่าก็คือพอใส่น้ำหอมมันก็จะมีกลิ่นใช่ไหม กลิ่นหอมๆ แล้วก็คือใส่สีผสมอาหารก็จะคล้ายสไลด์อะไรเงี้ย แล้วมันดีอย่างหนึ่งก็คือมันมองแล้วเราได้เข้าใจอ๋อนี่สไลด์นะ ถ้าเราแบบมีน้ำยาอเนกประสงค์อย่างอื่น แล้วก็คือมันจะมีความเข้าใจผิดกันได้นะทุกคน เพราะว่ามันไม่ได้มีตรามียี่ห้อ แล้วก็ใส่ขวดไว้ เราสั่งขวดมา เฉพาะเลยใส่เป็นแกลลอนแบบ ขนาดประมาณ 5 ลิตร ประมาณ 3 ลิตรกับ 5 ลิตร แล้วก็คือแบบว่าเอาไว้ใส่ น้ำยาที่เราเอามากวนใช่ไหม อันนี้ก็คือเป็นน้ำยาสไลด์ แล้วก็เราก็สั่งน้ำยาซักผ้ามาด้วยรู้สึก ไม่แน่ใจว่าได้ทำคลิปหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องไปหาดูก่อน แล้วจะได้เอามาลง อันนี้ก็คือแบบว่า เรากวนเสร็จแล้วใช่ไหม ทีนี้เราก็ตั้งพักไว้เลยนะทุกคน ประมาณ 2-3 ชั่วโมงอะไรเงี้ย แล้วก็ฟองมันจะยุบ ก็ตั้งรอฟองยุบ อันนี้นะทุกคนหลังจากผ่านไป 2-3 ชั่วโมงฟองยุบแล้วนะทุกคนเราตัดขวดแล้วก็มากรอกใส่ แกลลอนที่เราซื้อมานะทุกคน มันเป็นแกลลอนใหม่นะทุกคนล้างแล้วก็คือเอามากรอกได้เลย บรรจุใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ได้เลย หรือว่าใส่ขวดน้ำดื่มอะไรพวกนั้นก็ได้นะทุกคน แต่ว่าเราก็คือ อยากเก็บแกลลอนไว้ใช้ ถ้าเกิดเราซื้อมาครั้งหน้าก็คือได้ใส่แกลลอนอีก เพราะว่าถ้าใส่น้ำดื่มมันก็หลายขวดนะทุกคน ถ้าใส่แกลลอนก็ค่อยแบบว่าเอาไปกรอกใส่ขวดเล็กๆเอาไว้ใช้อะไรเงี้ย น้ำยาก็สามารถเอาไปทำได้หลายอย่าง ทำความสะอาดหรือว่า ล้างถ้วยล้างจานก็คือ หรือไม่ก็เอาไป เช็ดกระจกล้างห้องน้ำอะไรอย่างงี้ หรือว่า เอาไป ล้างรถอะไรแบบนี้ได้นะทุกคน ก็มันเป็นน้ำยาอเนกประสงค์ทำความสะอาด แต่ว่าอันนี้เราทำเพื่อล้างจานนะทุกคน เนี่ยมันจะเป็นฟองแบบนี้แต่ว่า มันก็ถ้าตั้งฟองยุบแล้วมันก็ค่อนข้างดีกว่านะทุกคนนี่เรา กรอกเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็โอเค ก็คือทำการกรอกไปเรื่อยๆจนหมดกะละมังนี่แหละ แล้วก็ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้ง